สวัสดีครับผู้ชมทุกๆท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP World Cup สองพันยี่สิบ กันนะ กับการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะ เกมนี้เป็นการพบกันนะ ระหว่างทีมชาติเยอรมันนะ จะพบกับทีมชาติ Nigeria เป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์นะ ผู้ชนะเท่านั้นนะจะได้เข้าสู่รอบต่อไปฮะ ก่อนอื่นเราไปเคารพเพลงชาติก่อนเกมมันจะเริ่มต้นกันสักครู่ฮะ
Here we are back together. Terrific atmosphere.
ก็เกมนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้านะ ก็เป็นการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะ ผู้ชนะในเกมนี้ก็จะได้เข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไปนะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าจะเป็นทางฝั่งเยอรมันหรือว่า Nigeria นะ รายชื่อรายนามผู้เล่นของทั้งสองทีมชาติก็ปรากฏให้เห็นกันไปแล้วนะ ก็มาเตรียมชมเกมนี้กันนะ เกมกำลังจะเริ่มต้นนะเป็นทางฝั่งเยอรมันนะจะเริ่มเคลียร์ก่อนนะ จะบุกจากซ้ายไปขวาของทางหน้าจอฮะ โทนี่โครสนะเริ่มต้นมา ซูเล่ โยนยาวมาฝั่งขวาที่กนาบรี กนาบรีกลับไปที่โบเตงฮะ เล่นกับกุนกันชิงสวยมาที่กนาบรี กนาบรีมาขวาที่มาโกรอยส์ ไปกลางที่กนาบรีอีกครั้งฮะ กนาบรีไปกลางที่โทนี่โครสจะข้ามมาลูกนี้Nigeria ต้องโขกให้พ้นออกหลังไปก่อนนะ ก็จะได้ลุ้นเตะมุมแล้วทางฝั่งเยอรมันนะ โทนี่โครสนะจะรับหน้าที่เปิดเข้าไปฮะ โครสเลือกเล่นสั้นนะมาที่กนาบรี กนาบรีลากกระชากเข้าไปตรงกลาง จิ้มให้กุนกันมาที่โทนี่โครสอีกครั้ง ลูกนี้ส่งพลาดนะเอาเป็นทีของ Nigeria จะโต้กลับไปบ้างฮะ อิกาโลฮะขึ้นมา อิกาโลมาที่ โคลินส์ เติมมาฝั่งซ้ายเอา Nigeria บุกกำลังกรบ้าง ลูกนี้ยังไม่ออกอะ โคลินส์โยนเข้าในลูกนี้ฟาดเข้าไป โอ้โหเกือบจะเข้านะเดี๋ยวมาดูภาพช้าว่ามันข้ามคานไปมากน้อยแค่ไหนนะ ได้โอกาสเปิดจากฝั่งซ้ายลูกบอลลูกนี้ เปิดเข้ามาได้ตีลังกาฟาดเข้าไปตรงนี้ก็ข้ามคานไปฮะ ก็เลยยังไม่ได้เป็นประตูบวกเพิ่มนะ ก็จะตั้งเตะมา มานูเอล นอยเออร์ เล่นสั้นไปที่ชูเล่ ยาวไปที่ซาเน่ กลับมาที่ชูเล่ มาที่กินเทอร์ ข้ามไปที่ซาเน่ ซาเน่จิ้มไปที่โทมัส มุลเลอร์ Nigeria มาบ้าง ไปที่มูซา มามูซามาทางฝั่งขวา ยังคงไม่มีใครเข้าไปแย่งวิ่งเลี้ยงเลี้ยงไปเอง เอาลูกนี้ปะทะกับซาเน่ แล้วเลือกเปิดเข้ามาได้โอ้แต่ว่าก็ไปเข้ามือนอยเออร์ฮะ เยอรมันขึ้นมาลูกนี้ มูลเลอร์ไปที่ซาเน่
Ball's come loose, the chase is on.
เป็นบอลของ Nigeria ช่วงนี้ เกมผ่านพ้นไปได้ประมาณ สิบห้า นาทีของเกมนะ ก็ลูกนี้ออกข้างแม่ Nigeria เยอรมันก็จะทุ่มมา มูลเลอร์จิ้มไปที่ซาเน่ เอาชิงคืนมูลเลอร์สวย มูลเลอร์เติมมาทางซ้าย เปิดเข้าข้างในลูกนี้ยังไง ต้องโขกออกมาก่อนนะ แต่บอลไปตกถึงกนาบรี กนาบรีจิ้มคืนกุนกัน กุนกันเปิดยาวเข้าในลูกนี้โหแต่ว่า Nigeria เคลียร์ออกมาได้ แล้วก็ เป็นบอลของ Nigeria ออนเคกูลู แต่นี่ก็พลาดถ้าไปถึงเยอรมัน กานาบรีเล่นกับลอยส์ มาโก รอยส์ เอาโดนแย่งฮะ เอ็น ดี ดี แย่งได้โอ้แต่ว่าเป็นการฟาวล์ของ เอ็น ดี ดี ลอยส์ได้ฟาวล์ ก็โดน เอ็น ดี ดี จิ้มเข้ามาไม่โดนบอลนะ มาดูกันนะว่าจังหวะฟรีคิกลูกนี้ของเยอรมันนะ จะสร้างโอกาสได้ลุ้นมากน้อยแค่ไหนอะ ก็จะเป็นโทนี่โครสเจ้าเก่าจะเปิดเข้าไป เปิดเข้าไปข้างในลูกนี้ก็เหมือนจะลึกไปฮะแต่ Nigeria ต้องโขกพ้นออกหลังไปก่อนเพื่อความชัวร์ แต่มุมมาทางโทนี่โครส โทนี่โครสเปิดเข้ามาตรงนี้ได้โขกแต่ว่า Nigeria เคลียร์มาแต่ยังคงเป็นบอลของเยอรมันนะโทนี่โครสเปิดติดๆแล้วนี้จะฟาดซ้ำเข้าไปโอ้โหได้เซฟอะ เกือบไปอะ แล้ว Nigeria ได้บอลมาจะโต้กลับไป โอนเยกูลู โอนเยกูลูลูกนี้เอาวิ่งไปเองไม่มีใครเข้ามาวิ่งมาทางริมซ้ายเข้ามุมแล้ว เลี้ยงก่อนนะ เลี้ยงดึงจังหวะเอายึกยักหลอกเข้าไปเข้ากลาง แตะไปที่โอกู โอกู แล้วซัดไกลลูกนี้โอ้โหนอยเออร์ต้องบินไปปัดก่อนนะออกหลังไปฮะจะได้เตะมุมกันบ้างนะทางฝั่ง Nigeria ลูกนี้แตะมา ไอ้ซัดไกลลูกนี้โอ้โหระยะ และความแรงความแม่นน่าจะตรงกรอบได้ลุ้นนะแต่ว่านอยเออร์ด้วยความสุดยอดของเขาก็เซฟไว้ได้ฮะ เตะมุมมาจังหวะนี้
It's been taken short.
เล่นสั้นมา ไอน่าปาที่อีโวบี อีโวบีเข้ากรอบเขตโทษแตะไหลมาที่อนเกยูกูแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหตรงตัวนอยเออร์พอดีแรงกันนะแต่ว่านอยเออร์ก็ปฏิเสธลูกนี้ไปไว้ได้ฮะ
There was very little movement to indicate it was needed.
เยอรมันยังไม่เสียประตูฮะ โอ้โหลูกนี้นอยเออร์แทบสุดฮะเจอความหนัก ของลูกนี้เข้าไปฮะ แต่ก็มาลุ้นเตะมุมต่ออีโวบีเล่นสั้นมาที่ไอน่า ไอน่าไปที่อีโวบีเปิดเข้าใน ลูกนี้ต้องโคมาก่อนนะเยอรมันโอ้โห เอาเท้าหลังแตะรับบอลสวยมาต่อที่มาโก้รอยส์จิ้มให้ติโมเวเนอร์ไปที่กนาบรี โทนี่โครสโอ้โหลูกนี้ไหลไม่ดีฮะติดผู้เล่นการ Nigeria เอาบอลมาได้ โอเมรู มาที่ทรุส โยนขึ้นหน้าไปที่มูซา มูซาแตะให้ไอนา ไอนาวิ่งมาริมเส้นขวาแตะให้มูซาชิงกับไอนา เข้ามุมขวา ล็อกกลับมา ยึกสับขาหลอกแล้วมากลางที่อีโวบีแตะให้มูซาจะซัดได้หรือเปล่าลูกนี้โอ้โหน่าจะเป็นจุดโทษเลยหรือเปล่ากรรมการวิ่งมา นั่นเลยฮะโอ้โหไปฟาวใน ฟามูซ่าในกรอบเขตโทษนะฮะทางกินเทอร์โอ้โหลูกนี้ เป็นจุดโทษนะ อ๋อไม่ใช่จุดโทษนะขออภัย กลายเป็นทางมูซ่าไปเป็นฝ่ายฟาวนะ แล้วได้รับ ใบเหลืองไปด้วยฮะ เยอรมันเล่นต่อมาแต่ว่าเป็นบอลของ Nigeria ข้ามไปขวาที่ไอนา มูซ่า เอาครับรอริมเส้นขวามาต่อ มูซ่าบังบอลเอาลูกนี้โยนยาวให้เพื่อนแต่โดนสกัดเคลียร์ออกมาได้นะเยอรมันได้บอลมา อยู่ที่กุนโดกัน กุนกันไหลไปที่ติโมเวเนอร์ ติโมเวเนอร์ให้กับมาโกลอยส์ลูกนี้เอาครับเป็น Nigeria ไปฟาวติโมเวเนอร์ฮะ ก็จะได้ฟรีคิกต้องบอกว่าระยะน่าลุ้นระยะหวังผลเลยก็ว่าได้ฮะมาดูนะว่าจะยิงเข้าไปได้ลุ้นเลยหรือเปล่าฮะ คนรับสังหารก็จะเป็นโทนี่โครสฮะ จะเปิดหรือยิงฮะ โทนี่โครสเรียกไหลให้เพื่อนนะเอามาที่กนาบรีกนาบรีหมุนไปหมุนมา จิ้มให้มาโกลอยส์เปิดเข้าใน ลูกนี้ต้องโขกเอาลูกนี้โอ้โห เป็นการโขก เข้าประตูตัวเองหรือเปล่าฮะทาง Nigeria โอ้โหลูกนี้เลยทำให้เยอรมันขึ้นนำไปเลยฮะ ต้องมาปลอบเพื่อนเลยฮะ โหลูกนี้ โขกเข้าไปเองอย่างสวยงามอะพยายามจะโขกสกัดนะแต่ว่า ไม่เข้าใจกันกับประตูด้วยโอ้โหเลยลูกบอลมันเลยไหลเข้าประตูเข้าประตูตัวเองไปเลยฮะ ทำให้เยอรมัน ขึ้นนำไปอย่างง่ายดายฮะ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วตอนนี้ โอ้โหโขกเข้าไปตรงนี้สวยงาม <laughs> ก็ต้องมาปลอบลูกทีมนะอย่าเพิ่งย่อท้อ แต่ก็เยอรมันได้นำไปก่อนแล้วว่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ เกมยังไม่จบครึ่งแรกดีนะ โดนนำไปเสียแล้วด้วยน้ำมือของตัวเองนะทางฝั่ง Nigeria แต่เล่นกันมาต่อว่าคอลลินส์ผู้ทำเข้าประตูตัวเองอะ ไหลไปที่โอนเยคูลูลูกนี้ฟาวหรือเปล่าแต่ว่าได้เปรียบเอวบี้ได้บอลมา เอวีเปิดเข้าในลูกนี้โคกเข้าไปโอ้โหก็เข้ามือนอยเออร์รับสบายฮะแล้วโยนยาวขึ้นเล่นต่อทันที ก็เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายแล้วของครึ่งแรกของเกมนี้เยอรมัน นำ Nigeria อยู่ หนึ่งศูนย์ นะ บอลเป็นของ Nigeria ไอนา ไปที่โอเมลิว มาดูนะว่าจะจบครึ่งแรกแบบไหนถ้าจบแบบนี้ก็เป็นความได้เปรียบของเยอรมันแล้ว โอกาสเข้ารอบต่อไปสูงแล้ว เอาแล้วไหลลูกนี้มาจะได้ประตูตีบ้าโอ้โหลูกนี้อีโวบี้ยิงเข้าไป แต่นอยเออร์รับไว้ได้ฮะ แล้วก็บวกเสริมเพิ่มเติมไปสองนาทีฮะสำหรับการทดเจ็บในครึ่งแรกเกมนี้เอาแล้วลูกนี้ซาเน่บุกมาซาเน่จะเปิดเข้ามาถึงมูลเลอร์ให้โทนี่โครสแตะบอลมาไปที่ซาเน่ ซาเน่วิ่งเลาะเลี้ยงมา ยึกยักหลอก สุดท้ายซาเน่จะยิงหรือเปล่ายังคงเลี้ยงจิ้มให้กุนกันได้กุนกันเลี้ยงมา กุนกันพามาสวยแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โห เป็นออกไปเองนะเกือบจะตรงกรอบเข้าประตูเหมือนกันนะแต่จบครึ่งแรกไปแล้วฮะเยอรมันนำ Nigeria อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะว่าจะเป็นบทสรุปเช่นไรฮะ มาลุยกันต่อกับครึ่งเวลาหลังของเกมนี้ เยอรมัน นำ Nigeria อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะกับการแข่งขัน พี พี World Cup สองพันยี่สิบ นะในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะ ก็ต้องการผู้ชนะหนึ่งเดียวเท่านั้นนะเป็นการแข่งแบบน็อกเอาท์นะ เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายมาดูนะว่าจะเป็นฝั่งไหนแต่ตอนนี้เยอรมันนำอยู่ฮะแต่ Nigeria บุกมาในช่วงนี้ แต่ก็จังหวะนี้ปะทะกันไม่มีฟาวล์ฮะและเยอรมันจะโต้กลับไปมาโคลอยส์ไปที่กนาบรี
It's great to see
กนาบรีกลับมาที่เชลมโบเตงกนาบรีเล่นกับมาโคลอยส์ มาโกรอยส์พยายามฝ่าไปให้ตีโมแวนเนอร์ แวนเนอร์ลูกนี้ก็ พลาดไปฮะเป็นบอลของ Nigeria ไอน่ามายาวที่มูซา มูซาวิ่งมา ริมขวาเอายังคงไปเองต่อมูซาลำเลียงวิ่งเลี้ยง ส่งลูกบอลไปแล้วเปิดขนาดเด็กโคกนี้โอ้โหแล้วซ้ำอีกที่เซฟอีกแล้วแล้วโขกเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยฮะเอาโดโดนจนได้ Nigeria ขึ้นทำตีเสมอเยอรมันมาแล้วฮะโดยอเล็กซ์อีโวบี้ฮะ จากการยิงถึงสามครั้งฮะ ติดเซฟนอยเออร์ไปสองครั้งแรกแต่ฟ้าผ่าครั้งที่สามก็ไม่สามารถหยุดยั้งลูกนี้ได้ฮะเอาละตอนนี้เป็น Nigeria ไล่มาเป็นหนึ่งเท่าแล้วฮะเกมน่าจะสนุกขึ้นแน่นอนเลยฮะ เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันอีกสักครั้งฮะลูกนี้ลุยมาเปิดเข้าในอีโวบี้ได้โขกเข้าไปตรงนี้แล้วยิงที่ติดเซฟแล้วโขกเข้าไปครั้งที่สามก็ไม่เหลือ Nigeria ตามที่เสมอจะพูดว่าขึ้นนำอยู่เลยขออภัยนะ ตามที่เสมอมาแล้วฮะ ต้องมาดูกันนะว่า เกมรูปเกมจะเป็นยังไงต่อไปนับจากนี้นะ ความสนุกเพิ่มขึ้นแน่นอนนะ Nigeria ก็จะมีหวังขึ้นมา ยิงได้ก็ต้องยิงให้ดูอีกสักทีเป็นท่ายิงธนูแล้ว หนึ่งเท่า Germany ปะทะ Nigeria นาที ผ่านพ้นไปประมาณห้าสิบนาทีของเกมอะ ในเยอรมันก็ต้องเร่งกันต่อฮะซาเน่ได้บอลมาไปที่โทนี่โครส โทนี่โครสยังเลี้ยงบอลบังไว้ จิ้มไปที่ซาเน่ซาเน่เปิดเข้าในลูกนี้ต้องโคมาก่อน Nigeria แล้วได้บอลมาอีกแล้ว อีโวบี้ยาวมาที่มูซ่า แต่โดนดักไว้ได้ฮะแล้วเยอรมันครองบอลมา กุนโดกันสวยให้ติโมเวเนอร์พลิกมาลูกนี้เอาได้การยิงโอ้ติดบล็อกลูกนี้ เกือบเหมือนกันนะ แล้ว Nigeria ได้บอลจะโต้กลับไปมูซ่ากลับไปที่โอเมริโอ ให้เอคอง โอเมริโอ ยาวขึ้นหน้าเป้าที่มูซ่า แล้วได้ด้วยฮะเออ Nigeria ได้ต่อ ไอน่าจิ้มให้มูซ่า มูซ่าไหลไปที่ไอน่า ไอน่าหมุนไปที่มูซ่า มูซ่าเข้ากลางที่อีโวบี้ล็อกจะยิงแต่ว่าโดนเยอรมันดักไว้ได้เอาแล้วจะโต้กลับไปโทมัสมุลเลอร์ไปที่กินเทอร์ เยอรมันข้ามยาวไปที่มาโก้รอยส์ทางฝั่งขวาวิ่งเลาะริมเส้นขวาไปเองเอายังคงไปต่อเนื่องไหลให้กนาบรีเข้ากลางมาที่ซาเน่ โทนี่โครสเล่นกับกุนโดกัน กันไปที่ติโมแวนเนอร์พลิกยิงลูกนี้โอ้โหปั่นลูกนี้แต่ยังไม่เข้ากรอบฮะ เกือบจะบวกสกอร์เพิ่มขึ้นนำอีกครั้งฮะแต่ว่ายังทำไม่ได้ทางฝั่ง Germany
That's the case.
ลูกนี้มาดูจังหวะเคาะกันสุดสวยสุดท้ายได้จบที่ แวนเนอร์ลูกนี้ยิงเฉียดเสาไปนิดนึงฮะ แต่ก็ยังไม่ได้ประตูฮะ มาเล่นกันต่อฮะตอนนี้ Nigeria ได้บอลมาจะโต้กลับไป คอลลินส์ไปที่ ออนเยกุลู ออนเยกุลูไปที่คอลลินส์มาบุกมาทางซ้าย Nigeria มากลางลูกนี้สั้นไปหน่อยโดนเยอรมันฉกแย่งไปได้แล้วจะโต้กลับไป ยาวมาถึงมูลเลอร์แต่ไม่ถึงฮะแล้ว Nigeria เล่นเร็วโต้มาตรงนี้โอ้แล้วโคเข้าไปตรงนี้ต้องคว้าให้ทันก่อนเลยฮะทางฝั่งนอยเออร์ก็รอตัวไปฮะ ยาวขึ้นหน้ามาตรงนี้เอาแต่เป็นบอลของ Nigeria มูซ่าได้บอลมา มูซ่าเอาลูกนี้มาโล่งๆทางมุมขวาเองเข้ากรอบเปิดเข้าในลูกนี้โอ้โหต้องโขกออกมาก่อนแต่ยังไม่พ้นอันตรายเอาแต่ว่าเยอรมันแย่งไปได้เอาแล้วจะโต้กลับไปกันบ้างมาโกรอยส์เล่นกับกนาบรีกนาบรีมาที่กุนโดกันไปที่รอยส์มาทางริมเส้นขวาไปต่อเนื่อง ทุ่มมาเยอรมัน กนาบรี
Terrific skill.
มาที่กุนโดกัน จิ้มไปที่มูลเลอร์มาถึงโทนี่โครส กุนโดกันชิงกับกนาบรีชิงเป็นสามเหลี่ยมมาที่โครสอีกครั้ง โทนี่โครสหมุนไปหมุนมายังส่งถึงกุนโดกันได้ กุนโดกันบังบอลไปที่รอยส์ รอยส์เปิดเข้าในลูกนี้ต้องโคมาก่อนนะโอ้โห Nigeria บอลมาตกถึงเท้าซาเน่เลี้ยงมาต่อทางด้านซ้ายล็อกหนึ่งที ซาเน่ ลำเลียงเลี้ยงบอลไปต่อเนื่อง แล้วจะเปิดเข้าในหักเข้าไปตรงนี้แต่ว่า Nigeria ได้บอลและสาดยาวขึ้นหน้ามา แต่ก็เป็นเยอรมันที่เก็บบอลมาได้จะบุกต่อเนื่องโหต้องเร่งละทั้งสองฝั่ง ใครได้ประตูในช่วงนี้ก็แทบจะการันตีชัยชนะและได้ตั๋วสำคัญเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายแล้วแล้วตรงนี้โยนเข้าไปข้างในได้โขกออกมาก่อนนะเยอรมัน มาถึงกานาบรี กานาบรีมาที่โทนี่โครสยิงเข้าไปลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะลูกนี้ยิงยัดเสาแรกแสกหน้าผู้รักษาประตู บวกให้เยอรมันขึ้นนำเยอะ Nigeria อีกครั้งนะตอนนี้สองประตูต่อหนึ่งนะนั่นก็ในช่วงเวลาสำคัญด้วยท้ายท้ายเกมแล้ว กับเวลาประมาณสิบนาทีที่เหลือต้องมาดูนะว่าจะจบลงอย่างไรแต่ตอนนี้เยอรมันได้เปรียบไปแล้วอะยิงยัดลูกนี้เข้าไปแล้วโอ้โหสวยงามจริงๆอะ มันแรงอะ ยากที่จะปัดป้องปฏิเสธลูกนี้ไปได้อะ ทำกันมาสวยด้วยอะ ไหลมาแล้วซัดลูกนี้เต็มข้อ เยอรมันขึ้นนำ Nigeria อีกครั้งอะเป็นสองประตูต่อหนึ่งโดยโทนี่โครสฮะนาทีที่แปดสิบเลยฮะ ก็เลยเวลาอีกประมาณ สิบ นาทีในเกมนะ ต้องมาดูนะว่า Nigeria จะแก้กลับมาได้หรือไม่นะ เอา Nigeria จะโต้มาไม่เอาแต่ว่าเยอรมันดักไว้ได้อยู่ที่ซาเน่ ซาเน่มาที่มูลเลอร์ เลอร์ไหลกับซาเน่ คงชิงกับมูลเลอร์ฮะ ซาเน่กับมูลเลอร์สองคนทางริมซ้ายริมเส้นซ้าย ยังคงอยู่ที่ซาเน่ ซาเน่เอาลูกนี้เป็นเลี้ยงยาวไปเลยโดนฉกแย่งมาได้ Nigeria จะโต้กลับมาสวยเอามาที่มูซา มูซาไหลไปที่โอกู โอกูลูกนี้เอามาเองโล่งๆเยอรมันขึ้นไปหมดกลับมาทันหรือเปล่าไหลมาที่มูซา มูซายังไงเข้ามาเข้ากรอบเขตโทษแล้วเปิดขาข้างในนี่โอ้โหนอยเออร์บินมาคว้ารับไว้ได้แล้วยาวสวนไปทันทีลูกนี้เป้ามาที่มูลเลอร์สวยเอาครับซาเน่กับมูลเลอร์จะเล่นกันสองคนต่อเนื่องมาที่มูลเลอร์ มูลเลอร์เอาไปที่ติโมเวเนอร์บ้างเวเนอร์โอ้โหหักสวยกลับมาที่มูลเลอร์เอามาทางริมมุมซ้ายยังไงมูลเลอร์บังบอลโอ้โหลูกนี้แต่ว่า Nigeria ก็รีบเคลียร์ออกข้างไปก่อนนะ ก็มีการแก้เกมมานะในช่วงท้าย Nigeria ต้องเร่งแล้วฮะ ถ้าจบแบบนี้ก็ตกรอบฮะแล้วเยอรมันก็จะเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปฮะ ตรงนี้เปิดเข้าใน ไปถึง Nigeria เอาจะโต้กลับมา Nigeria สาดยาวขึ้นหน้าโหแต่ว่าไม่มีใครได้ดักบอลด้านหน้าแล้วเป็นซูเล่เก็บได้แล้วมาที่โทนี่โครสฮะไปที่กุนโดกัน กันจิ้มไปที่กันนาบรีเอาลูกนี้มาถึงติเมโรยิงลูกนี้โหต้องเซฟอีกแล้วฮะ Nigeria
Spot
ปีโมเวเนอร์ก็ยังยิงไม่ได้นะวันนี้
He just wasn't expecting it.
เกือบจะได้เหมือนกันนะแล้วพลิกยิงลูกนี้โอ้โหบินปัดไปเฉียดฉิวเหมือนกันนะ แต่ก็ต้องมาลุ้นเสียก็เตะมุมอะ เปิดมุมเข้ามา โทนี่โครส โทนี่โครสเอาเลือกเล่นสั้นนะ กับมูลเลอร์มูลเลอร์เป็นคนเปิดเข้ามาแล้วฟาดเข้าไปลูกนี้ใหญ่ย้อยโอ้โหมันเช็ดคานเด้งเข้าไปเกือบนำห่าง สามหนึ่ง ตอกฝาโลงซะแล้วว่าเยอรมันแต่ยังคงอยู่สองที่ สองหนึ่ง นะ แล้วก็เห็นเวลาเพิ่มมาสองนาทีสำหรับการทดเจ็บเกมนี้ โอ้แต่ก็เวลาน้อยมากๆแล้ว Nigeria ต้องโยนยาวเร่งขึ้นไปอย่างเดียวฮะ ยูโซโฮ ก็โยนยาวนะ โยนขึ้นมาลูกนี้ เอาเป็นบอลของอีวบี้โอ้โหแต่ก็ไปเข้าทางเยอรมันแบบนี้ก็เผาผลาญเวลาไปได้แน่ๆน่าจะจบแล้วฮะเกมนี้กินเทอร์ แล้วก็นั่นแหละกรรมการเป่านกหวีดจบเกมนี้ไปในที่สุดนะก็เป็นทางเยอรมันนะเอาชนะ Nigeria ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะได้ตั๋วเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปติดตามกันได้ต่อเนื่องนะกับ พี พี World Cup สองพันยี่สิบ นะ สำหรับผมก็ต้องลำลาไปก่อนนะสำหรับแมตช์นี้ไว้พบกันใหม่ในแมตช์ต่อๆไปนะลำลากันไปแล้วสวัสดีครับ
So official to you, the French and gentlemen alongside me, uh, to wish you all A very good evening.
Ladies and gentlemen, please make sure that your hands and hands are Thank you.